สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับรายการ Satellitespace นะครับกับ Elder Scrolls Skyrim ครับก็ผมสารภาพตามตรงนะครับว่าผมไม่อยากเล่น part นี้เลยครับไม่อยากเล่นต่อนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผมไปลง mod แบบ mod จังๆไว้เยอะนะครับก็ไม่อยากจะกลับมาเล่นครับเพราะว่าเกิดเดี๋ยวจะ แบบ อยู่ๆอาจจะแบบมีตัวละครแก้ผ้าอะไรมาอย่างนี้นะครับ channel อาจจะบินได้นะครับก็หาเอ่อเผยแพร่สิ่งลามกอนาจารครับผมก็ แต่ว่ามันเกมมันสนุกนะครับก็ผมกะว่ายังไงเดี๋ยวจะจะพยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็เออเดี๋ยวผมขอปรับค่าแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมก็ลง mod อีกอย่างหนึ่งครับเป็น mod ที่แบบเราสามารถที่จะหิวข้าวหิวน้ำแล้วก็นอนได้ครับเพราะว่าอาหารครับเกมนี้ครับคือมีไว้เพื่อไร้ประโยชน์ครับคือไม่ได้มีค่าไม่ไม่มีอะไรเลยคือโชว์ไว้ให้แบบ ให้ดูว่าเออเกมนี้มีอาหารนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับก็ผมอยากจะทำให้อาหารในเกมนี้เนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับก็เนี่ยครับ อาหารทุกอย่างครับสามารถที่จะเอามากินเพื่อสนองความหิวได้นะครับเช่นอันนี้นะครับเนี่ย Feeding Meal เนี่ย ก็ก็ดีนะครับก็ ก็ถือว่าทำให้แบบเกมมีสีสันมากขึ้นนะครับ แต่บางทีก็ยุ่งยากนะจริงๆ โอเค ภารกิจนะครับก็คือว่าเออตะลุงใส่หูตรงนั้นนะครับเจอหน้าเราครั้งแรกก็ใช้งานเราเลยนะครับให้ไปหา stone tablet อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นแท็บเล็ตมังกรนะครับ เราก็ต้องไปตามที่เขา request ครับเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ หรือเป็นเพราะว่าพรหมลิขิตครับวีรบุรุษเนี่ยมักจะเป็นขี้ข้าของคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ โอเคอะ โอเคเดี๋ยวนะเราเราต้องไปทางไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปที่ Garden Stone ก่อนโอเค Garden Stone แล้วเอาอาวุธอ่ะ ใช้อย่างเดิม เพียวๆไป โอเคครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ part ที่แล้วเรามา active หินไว้หรือเปล่าไม่ได้ active หินไว้ใช่ปะ โอเคงั้นผมเอาสายโจรเลยแล้วกันเอาไม่ได้เหรอ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หลงครับไม่เล่นนานลืมลืมมันต้องมีการลืมบ้างอะไรบ้างครับ เอาเอาเอาเฮ้ยตกน้ำตกน้ำโอ้ no โอ้โหตกน้ำน้ำพัดมาไกลเลย แล้วขึ้นฝั่งยังไงวะเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นได้ใหม่ขึ้นได้ใหม่ ไม่ได้ครับ เราต้องเหมือนเป็นแซลมอนครับถึงแม้ว่ากระแสน้ำจะรุนแรงแค่ไหนก็ตามครับเราก็ต้องกระโดดขึ้นมาเพื่อวางไข่ใน น้ำตกชั้นบนสุดให้ได้ครับ แต่ต้องพยายามเหมือนปลาแซลมอนครับ โอเคอ่ะ คือการดำน้ำใต้น้ำเนี่ยอาจจะช่วยให้แบบเราพยุงตัวได้ดีขึ้น เอา no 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 โอเค มา เรียบร้อยครับ เอาเอากระโดดไม่ได้เอาติดหินติดหิน โอเคอ่ะเรียบร้อยครับ โอ้โหกว่าจะ ผ่านความลำบากเข้าไปได้ ข้างบนนั่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่อะไรต้นไม้เหรอ นี่ยังไงเนี่ยมังกรมึงขุดไปหรือไงเนี่ยมึงไปทางลากเลยเนี่ยนี่พายุไซโคลนถล่มหรือเปล่าเนี่ย แล้วถล่มแค่จุดเดียวด้วยเหมือนเลือกปฏิบัติอะ โอ้โห ธรรมชาติมันช่างโหดร้ายครับ เอาแล้วนี่ป้ามานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
I'm just a poor old woman, dear. No need to trouble yourself with me.
อืมอ้าวคืออะไรเอ้า
It's tough just scraping by out here, but I make do.
ป้า มีมีอะไรหรือเปล่าป้า ป้าไม่ใช้ใช่ป่ะผมขอผักกาดเลยแล้วกันนะโอเคเอาผักกงผักกาดเอาเอาให้หมดครับไม่สนครับ โอเครู้ว่าป้าไม่ใช้หรอกป้า ป้าของในวงในบ้านก็มีใช่ป่ะล่ะเออเดี๋ยวป้าก็ทำอะไรกินไปก็ได้ โอเคอ่ะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคขึ้นขึ้นขึ้นโอเคเรียบร้อยครับเห็นไหมไม่ต้องขึ้นตามทางให้มันแบบเสียเวลาครับขึ้นแบบนี้แหละสะดวกสบายเร็วจี อ่าอาวุธใช่ไหมอาวุธอาวุธอาวุธมีมีสองอย่างครับดาบคู่กู้โลกครับ มา ศัตรูศัตรูเราไม่กลัวครับใครก็ได้มาเหอะตอนนี้ครับ มาสนองกับดาบเราหน่อย Break for Barrow d e c o
This is a surprise.
โอเคมาเซอร์พงเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรครับเจ๊ ฮะเซอร์ไพรส์อะไรเจ๊ฮะเซอร์ไพรส์อะไรครับ ไออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตะกี้นี้ก็เป็นหมวดชุดเกราะนะครับ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่อยากจะ cast เกมนี้เท่าไหร่นะครับคือใช้แค่ชุดเกราะมันก็เป็นอย่างนี้แล้ว อะไรครับอะไรอะไร แล้วก็ลงหมดเลือดไว้นะครับเพื่อเพื่อความสะใจครับคือยุคสงครามมันจะแบบเลือดมากระปิดกระปอยเหมือนแบบ เลือดออกเป็นประจำเดือนไม่มันครับมันต้องแบบเลือดแบบสาดกระจายดูแบบสงคราม happy ครับอ่าไหนเราได้ยินเสียงเหมือนแบบใครยิงธนูตรงนั้นไงโอเคมา ธนูใช่ปะ ได้ครับจัดให้ครับ มาเลยมา อะอะไรอ่ะฉันคิดว่าแกเลือดออกเออเดี๋ยวมันก็ได้เลือดออกเหมือนกันน่ะ หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรครับหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร ฮะอ่อนแล้วไม่เจียมอ่ะฮะอ่อนแล้วไม่เจียมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหถึงแขนขาดเลยเหรอไม่ใช่นะ โอเคมีอะไรไหมเรามีเหล้านะ เห็นไหมดื่มเหล้าแล้วแล้วเนี่ยทำให้สติปัญญามึงลดลง เห็นไหมคือแบบท้าใครเจียมด้วยเห็นไหมกูนี่นักรบในรอบร้อยปีมึงเป็นใครโจรกระจอก ชื่อมึงยังไม่มีเลย อันนี้ stud armor ครับเก็บครับ ช่วงนี้ครับเงินช็อต ตรงนั้นครับ เหมือนเราจะเห็นว่ามีผู้เคราะห์ร้ายอยู่สองคนครับ แต่เราต้องทำการแบบซุ่มๆครับซุ่มเงียบซุ่มเงียบ โอเค โอเคเรียบร้อยหนึ่งศพหนึ่งศพ ฮะ end this game อะไรมาองค์มา end this game ครับ ละเมออะไรอยู่หรือเปล่าฮะ ฮะอะไรครับละมุงละเมออะไรอยู่หรือเปล่าฮะ โอเค โอ้โหถึงกับตัวบิดตัวงอ แล้วนี่ทำไมมันมันมีตัวพันนี้เยอะจังวะเนี่ยเป็นหนูยักษ์เนี่ย นี่มึงนอนกินนอนอยู่กับหนูหรือไงเนี่ย lockpick โอเค lockpick อ้าวโอ้โหธนูปักธนูปักปาก เป็นไงล่ะฮะกินลูกดอกเข้าไปเนี่ยอิ่มไหมล่ะ คือโบราณสถานมันนี่ไฮเทคมาก ไม่ไม่ใช่ไฮเทคดิแบบหน้าเรือลมเข้าไปมากคือข้างนอกมึงมีโจรข้างในมึงมีหนูข้างในนี้มึงมีหยากไย่อีก โอ้โหโคตรโคตรครบครบเครื่องเลย อันนี้มีแบบเป็นโกดกระดูก เอาไว้เก็บกระดูกคนตายอีกอะมึงมีหลายอย่างเหลือเกินนะเนี่ย โอ้โหโคตรทันสายดันเจี้ยนแห่งนี้ ทำไมหนูมันตายแบบรอบทิศรอบทางจริงวะเนี่ย นี่ก็ซากหนูอีกแก ทำไมหนูมันตายเป็นเหมือนแบบเป็นป้ายบอกทางอย่างเงี้ย โอเคครับ Minor Healing คืออะไรไม่รู้เก็บไปก่อนละ ด้านล่างครับด้านล่างด้านล่าง เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเจออะไรเอ้า เอ้า คืออะไรคืออะไร อะไรครับจะสู้เหรอจะไฟงั้นเหรอ เอาเฮ้ยมันมันเก่งกว่ามันเก่งกว่ามันเก่งกว่า โอ้ no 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 ปั๊มยาก่อนปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน โอ้ no โอ้ no โอ้ no อ่าอันไหนวะ โอ้ชงชีสอะไร เดี๋ยวนะคือ คือไม่มีอะไรที่เพิ่ม เอช พี บ้างเลยเหรอ สักชิ้นก็ไม่มี โอเคครับพิษแมงมุมครับ มา ครับ เห็นไหมครับจะมาสู้กับดราก้อนบอลคิดผิดแล้วครับคิดผิดคิดใหม่ได้คิดไม่ทันแล้วล่ะตายแล้วล่ะ อันนี้คือเอ่อ น่าจะเป็น puzzle ครับ ตรงนี้เป็นงูใช่ไหมอันนี้ก็งูอันนี้คือปลาโอเค งูงูปลาครับ ที่แล้วมาเราเจอแคซ่าครับอันนี้เราเจอเป็นๆเลย มึงไปไหนเนี่ยครับไปไหนไปไหนจะไปกินศพแล้วไงเนี่ย โอเคอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ติดติดเชื้ออะไรวะเนี่ย อัตเซีย นี่ชื่อโรคเหรอเนี่ย ตีไม่ไม่เก็บครับไม่เก็บไม่เก็บมันเป็นหนังสือ skill ครับเวลากดแล้วเนี่ย คือ skill เราจะเพิ่มโดยอัตโนมัติครับแนะนำว่าใช้ช่วงหลังๆดีกว่า อ่าโอเค soul gem เก็บให้หมด หรือหนูอีกตัวหนึ่งใช่ไหม อะไรอะฮะโผล่มาทำไมโผล่มาแป๊บเดียวตายเนี่ย อ่อนครับอ่อนมันลงมันหนูอะไรเดี๋ยวดูศพก่อนมีแค่หางหางหนูหางหนูทำเป็นยาได้ยาอะไรวะยาหางหนูเหรอกินแล้วเป็นอะไรโดบ เพิ่มพลังงาน โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ผ้าห่อคนตายครับเราไม่เก็บครับเราไม่เก็บอยู่แล้วครับของแบบนี้ครับ อะไรเดี๋ยวสวิปสวิป นี่ครับ โอเค ตรงนี้นะตรงนี้ครับเวทมนต์ครับเวทมนต์เวทมนต์เวทเวทมนต์เวทมนต์ โอเคมา อ้าวอ้าวกดผิดกดผิด มา ย่างสุดครับเป็นไงครับแมงมุมย่างแมงมุมย่างอ้าว มาริก้าโล อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งมาริก้าโลดิ โอ้โห เอากูติดพิษอีกโน ไม่ได้ครับไม่ได้ตอนนี้ครับ เอาเอา ต้องต้องใช้อุปต้องใช้อุปกรณ์มือขวาอีก ทำไมว่า กู lefty อ่ะกูไม่ใช่ righty อ่ะเออกูกูใช้มือ กูใช้ มือซ้ายอ่ะ คือยังไงต้องใช้มือขวาอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคมา ต้องการใช้มือซ้ายใช่ปะเอ้ยมือขวาใช่ปะ เป็นไงครับตัวช้าดิเป็นไรตัวช้า โดตัวใหญ่แล้วไงครับกระจอกอยู่ดีครับ เออโอเคมึงทำได้แล้วมึงฆ่ามันได้โอเคตอนนี้มึงตัดกูลง มาโดยด่วนเลย แล้ว Golden Crow อยู่ไหนอะ
Yes, the claw. I know how that works.
อ๋อ quest ที่เราได้เมื่อกี้ตอนที่เราเจอกับโจรผัวเมียตรงหน้าปากทางเข้าคือ quest Golden Crow ใช่ป่ะ
Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have.
อ๋อแล้วไอ้นี่ก็เป็นคนเก็บไว้ อ่าโชว์ไอ้โคนั่นมาก่อน
Can move?
ไม่รู้มึงคิดว่ากูขยับได้เหรอ มึงเอากูลงก่อน โอเคครับเราก็ต้องทำ ตาม request ครับ
It's coming loose. I can feel it. You fool.
งั้นก็ข้ามเลยแล้วกันอะ ไปไหนครับไปไหนเอาวิ่งวิ่งไม่พออีกเอา stamina หมดเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอา เออเอาสู้เอาสู้ยิงสู้ยิงชอบเลยจะไม่ต้องเสียเวลาตาม อะไรครับอ่อนครับจะมาสู้ตอนนี้อยู่ดีมาฮึดเหรอ อะไรเนี่ยมีมีการเดินทางเนี่ย ดาบดงดาบโอเค เอ่อชุดไม่อยากเปลืองไม่อยากเปลืองผ้าครับเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอจะติดเรทครับ ถึงแม้ว่าชุดมันจะได้ขายได้ราคาดีก็ตาม โอเคโซเจมโซเจม อืมแล้วก็เอ่อ หาตามไหเนี่ยเผื่อจะมีตรงมีตังแล้วมั่ง ดีนะเกมนี้ไม่ใช่เกมผีไม่งั้นอาจจะมีผีแบบโผล่ออกมาจากไหเงี้ย โอเคอันนี้ซากศพของไอ้ตัวเมื่อกี้ ฟันเยอะทีหนึ่งก็เอามันไส้ครับโอเค อืมโอเคเวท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 ไฟครับเวทไฟเวทไฟมา standby ไว้ก่อน ตรงนี้น่าจะมีอะไรที่ไม่ไม่ปลอดภัยครับ นั่นไง นั่นไงตัวอะไรวะเนี่ย อยู่ๆมึงก็ อยู่ๆมึงมึงก็ลุกขึ้นมาทำหน้าตาไม่เป็นมิตรแล้วมึงก็ตาย อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโหดโหด เอ้าเอ้า คืออะไรเนี่ยนึกว่าเก่งเนี่ย เฮ้ยอาจจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเราจะตายเองเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเลือดฟรีเลือดฟรีเลือดฟรีก่อน นี่แหละนี่นี่เลือดฟรีที่ดีที่สุดครับ นี่แหละโอเคมากูฟื้นเลือดละนี่ level up แล้วเทพครับ อะไรเนี่ย Ascent Not Get Sword หนักครับไม่เอา ถึงแม้แม้ว่า damage มันจะดีก็ตาม ตรงนี้ก็มีกับดักใช่ปะกับดัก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 โอเค เฮ้ เผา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 โอ้โหเก่งด้วยเก่งด้วยลดไม่ลดเลยหนีกันหนีกันหนีกัน มา มาเลยมา come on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  มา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 เอ้า เฮ้ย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 ไม่แฟร์เว้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์เออนั่นแหละ โอเคอะไรครับฮะพ่นอะไรน้ำแข็งเมื่อกี้ ฮะคิดคิดว่ามึงมึงเป็นลงน้ำแข็งเคลื่อนที่กันเหรอครับเผาเผาศพเผาศพเผาศพ ไปเลยลูกไปสู่สุคติไป โอเคอ่ะศพอันนี้สำรวจได้ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย ต้องรวบรวมความกล้าและสมาธิใช่ไหม ยาเอื้อโอ้โหกูแทบตาย โอเคหยุดหยุดเออกับดักจงหยุด โอเคแค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้ว อ่าแล้วแล้วเวทหงเวทฮิวไม่ไม่มีเลยเหรอ อ่าเวทฮิวเวทฮิวครับ นี่ฮิวสองข้างอย่างเท่ครับ เรียบร้อย อ่ามาจิก้าไม่ไม่พอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ แล้วก็เอออาวุธเราอยู่ไหนอาวุธอาวุธ ตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรนะ โครงกระดูกเก็บไม่ได้ ไม่มีไอเทมอะไรให้เก็บเลยเหรอ โอ้ dungeon นี้งกจังเลยอ่ะ มีมีแต่เนี่ยสู้กับผีเนี่ยผีก็ไม่ดับของอ่ะ คือมึงงกจน แบบ dungeon ก็งกไม่พอประชากรใน dungeon นี้ยังจะงกอีก ไม่มีอะไรเลย dungeon แห่งความว่างเปล่า โอเคตรงนู้นครับ อะไรเนี่ยฮะมึงมีคงมีเขามึงคิดประเทศกันเหรอฮะมามาคอมอนนี่เผาเผา ข้างล่างข้างล่างมันเป็นบ่อน้ำมัน อ้าว อย่าบอกนะว่าว่ามีมีอีกสามตัว เผาไว้ครับเผาไว้เผาไว้ไปนี่โจมตีจากระยะไกล นี่มึงรอไฟหายก่อนใช่ไหมเนี่ยมึงถึงจะมาเนี่ย นี่ครับนี่โอ้โอ้ดอ นี่ครับหันหลังฟันครับ เท่มากหมุนตัวฟันหมุนตัวฟัน โอ้โหมีตังสี่บาท นี่คือยังไงมึงอมไว้ในปากใช่ไหมสี่เหรียญเนี่ย คือ อมอมได้ไม่มากไงเลยได้แค่แบบสามสี่บาท แล้วเราก็จะพบกับสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากซากหนูตายตัวหนึ่งแล้วก็โครงกระดูก แล้วก็หีบสมบัติที่เราต้องเอากุญแจผีมางัด โอเค ทางนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ยเนี่ยท่อเนี่ย เอาไม่ได้อีก คือลงมาเก็บแค่เศษตังเศษของแค่นี้ คือให้เสียเวลาแค่นี้เพื่อเอาของแค่นี้ มามาเผาเผาเผาไม่ลดเลยอ่ะไม่ลดเลยอ่ะ คือสร้างความเสียหายกับมึงไม่ได้เลย ไม่ได้ครับเราต้องเล่นยาพิษครับอย่างนี้ครับ แต่ว่ายาพิษยาพิษยาพิษอ้าวไหนอะหลงหลงปุ่มหลงปุ่ม นี่ไงฟอร์ดไบวีนอม จัดไปครับ มา อ้าวมึงต้านทานพิษได้ด้วย อ้าวแล้วกูก็จะตายไหมเนี่ยกูต้านทานดาบได้ไหมเนี่ย มาเผาอีกเผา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  โอเคมา อุ้ย เสียบเข้าไปนี่ครับเสียบครับ โอเค คือยังไม่ดันถึงครึ่งดันเจี้ยนเลยยาหมดแล้ว เป็นเป็นการเดินทางเข้ามาดันเจี้ยนที่แบบ สิ้นเปลืองยามาก วิ่งอีกแล้วเหรอ โอ้ เอาเอาเอามึงแล้วมึงมึงโผล่มายังไงวะเนี่ย เอาเป็นไรครับเป็นไรเป็นไรเป็นไรไม่ตีเป็นไรไม่ตีใจบุญเหรอ โอเค ยายาเลือดเลือดไม่มีไม่มีอะไรเลย โอ้โหแล้วมาสามสี่ตัว no no โอ้โหมึงมึงเล่นถือดาบสองมือแล้วมึงเหวี่ยงดาบใส่อย่างนี้เลย มึงโหดร้ายกับผู้เล่นมากเอา เอา ธนูปักหน้ากูอีก โอ้ no แล้วทำไมตามึงสีฟ้าเป็นอุลตร้าแมนเงี้ย เออตาสีฟ้าตาสวยดีแต่หน้าไม่ให้เลยอะหน้ากับตานี่เหมือนแบบมึงมึงไปขโมยใครเข้ามา โอเคครับ อันนี้ก็เป็นปริศนาครับ ผมสารภาพเลยว่าผมเล่นเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เวลากว่าสองชั่วโมงครับในการไปแก้ปริศนาอันนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยปริศนาเนี่ย เราต้องดูจากกรงเล็บครับมันจะเป็นกรงเล็บ Golden Crow ที่เราได้มาจากไอ้สวิฟสวิฟอะไรเนี่ยครับที่โดนยายแมงมุมอ่ะ แต่คืออันนี้ผมผมเล่นมาบ่อยแล้วไงผมรู้ว่าการแก้ปริศนาก็คือว่าเนี่ยกดอันเนี้ยสามทีกดปุ่มเนี่ยกด E สามทีให้ให้ให้หมุนไปประมาณสามรอบครับ มันก็จะทำการแก้แก้ได้ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู มันอยู่เป็นที่มันจะอยู่อ่าไอเทมอันนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ นะครับกดซูมเข้าไปดูเนี่ยเห็นไหมหมีค้างคาวนกฮูก นะครับก็เรียบร้อยครับ มึงเลื่อนช้าเหลือเกิน โอเค เสียงอะไรเสียงปลุกใจเหลือเกิน โอ้ฮู้ ฮู้ ฮู้ฮ่าฮู้ฮัว โอเคครับสุดยอดมากครับอ้าว โอ้โห ไม่เข้าเลย เอาโอ้โห มึงฟัดโรด้าใส่กูได้ด้วย ไม่ได้ครับไม่ได้โอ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 ้ หนีครับหนีหนีตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งดิขอตั้งหลักก่อน โอ้ ไม่ต้องเล่นแล้วเกะแบบฆ่าฟันกันมึงเล่นมึงมึงมาเล่นวิ่งได้จับกับกูดีกว่า มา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 อยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ โอ้โหฟัดโรด้า ฟัดโรด้าฟัดโรด้าฟัดโรด้า เฮ้ยเรามีเลือดนี่นี่หว่าเลือดฟรีอยู่ โอเคมา นี่ครับ ตายอย่าง slow motion โอเค Dragon Stone เรียบร้อยครับ เอานั่นครับ ก็จะเกิดอาการแบบถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ยหรือว่าปล่อยไว้นานๆเนี่ย ตัวละครก็จะหิวนะครับ แล้วก็หิวน้ำหิวข้าวนะครับ เป็นผลมาจากการลง mod ครับ ก็ก็เนี่ยแหละ จะได้ใช้ไอเทมที่เราขโมยมาได้อย่างคุ้มค่าที โอเคอ่ะอะไรเนี่ย ต้องการน้ำอีก โอเค มันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งดิบๆมา แอปเปิลไม่เอาครับ แครอทดีกว่า แครอท เอาผักกาดก็ได้ผักกาด ผักกาด โอเค อิ่มแล้ว โอเค เหล้า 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 โอเคอ่ะ นี่ครับ พอเวลากินมากๆครับ ก็จะเกิดการตาเบลอๆครับ ตัวละครเรามันคออ่อนครับ กินไปสองขวดนี่ถึงก็ถึงก็เบลอเลยทีเดียว ถึงก็มองเห็นอะไรนี่วุ้งวิงวุ้งวิงไปหมด โอเค ต่อไปก็ เออ
You see? The terminology is clearly First Era. Ah, the Dragon Stone of Bleak. You'll have to see the Jarl about.
โอเครางวัลนะ
My associate here will be pleased to see your handiwork.
อ่ะนั่นครับนั่น ถึงก็เสียหลัก ถึงถึงก็เดินไม่
She discovered its location by means she has so far declined to share with me.
ตรง
So your information was correct after all. And we have a friend here to thank for recovering it for us.
เดี๋ยวนะเดินเดินปกติเป็นไรวะเนี่ ย
You went into Bleak
Wait.
โอ้ โอ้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 
Falls Barrow and got that? Nice work. Just send me a copy when you.
เดี๋ยวนะใครเดินตามใครเดินตามฮะอะไร
Farengar! Farengar, you need to come at once. A dragon's been sighted nearby.
เอา นี่มันอีเจ๊หมาเฝ้าบ้านเนี่ย
You should come too.
เอากูได้เหรอ
Dragon! How exciting! Where was it seen? Wh- what was it doing?
ครับผม part หน้า ครับเรา เจอกับมังกรครับ
I'd take this a bit more seriously if I were you.
ก็ part นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
Whiterun.